สำหรับใครที่มีสว่านไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับ มันจะช่วยทำให้การเจาะงานของเราเนี่ยตรงขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมแบบนี้นะครับ เราสามารถนำตัวสว่านตัวนี้มาวางแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถกดลงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ดีนะครับ ผมสั่งมาในเซตเนี่ยเขาจะมีปากกา ปากกาหนีบชิ้นงานแบบนี้มาให้ด้วยเนี่ยสามารถปรับความกว้างนะครับของปากตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ เป็นเหล็กอย่างดีเลยนะครับ สามารถนะครับกำหนดเนี่ยว่าเราจะเจาะลงเท่าไหร่ได้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวปรับความสูงเนี่ย เป็นตัวล็อกเวลาเรากดเนี่ยจะกดลงได้มากได้น้อยเนี่ย ตัวนี้เราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นแรงแบบสปริงแบบนี้ เวลาเรากดเนี่ยเห็นไหมมันจะมีสปริงตัวนี้มันจะช่วยดึงขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยทั้งเซตแบบเนี้ยนะครับเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ผมชอบเลยนะครับ ผมเห็นชุดนี้ผมเลยสั่งมาใช้งานครับ ถ้าใครนะครับสนใจนะครับตัวนี้นะครับตัวช่วยนะครับในการเจาะนะครับรูให้ตรงขึ้นนะครับทำงานสะดวกขึ้นนะครับ ก็กดสั่งซื้อนะครับที่รูปตะกร้าสีเหลืองด้านหน้าคลิปได้เลยครับ